श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार।
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุมารีเหล่านี้ของข้าพระองค์จักไปอยู่สกุลสามี ขอพระผู้มีพระภาคทรงกล่าวสอน ทรงพร่ำสอนกุมารีเหล่านั้น ซึ่งจะพึงเป็นประโยชน์สุขแก่กุมารีเหล่านั้น ตลอดกาลนาน
ดูกระกุมารี เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า มารดาบิดาของสามี ที่เป็นผู้ปรารถนาประโยชน์ หวังความเกื้อกูลอนุเคราะห์ด้วยความเอ็นดู เราทั้งหลายจักตื่นก่อนท่าน นอนทีหลังท่าน คอยรับใช้ท่าน ประพฤติเป็นที่พอใจท่าน พูดคำเป็นที่รักต่อท่าน ดูกระกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า ชนเหล่าใดเป็นที่เคารพของสามี คือมารดา บิดา หรือสมณพราหมณ์ เราทั้งหลายจักสักการะ เคารพ นับถือ บูชา เมื่อท่านมาถึงที่ ก็จักต้อนรับด้วยที่นั่งหรือน้ำ ดูกระกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า การงานภายในบ้านของสามี คือ การทำขนสัตว์ หรือการทำผ้า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานนั้นๆ จักประกอบด้วยปัญญาเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในการงานนั้นๆ อาจทำ อาจจัด ดูกระกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักรู้การงานที่อันโตชน ภายในบ้านของสามี คือ ทาส คนใช้ หรือกรรมกรทำแล้วว่าทำแล้ว ที่ยังไม่ได้ทำว่ายังไม่ได้ทำ จักรู้คนป่วยไข้ว่ามีกำลังหรือไม่มีกำลัง และจักแบ่งของเคี้ยวของบริโภคให้ตามเหตุที่ควร ดูกระกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหล เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักยังทรัพย์ ข้าวเปลือก เงินหรือทองที่สามีหามาได้ให้คงอยู่ ด้วยการรักษาคุ้มครอง จักไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่เป็นนักดื่ม ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ ดูกระกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหล ดูกระกุมารีทั้งหลาย มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายเทวดา เหล่ามนาปกายิกา สุภาพสตรีผู้มีปรีชา ย่อมไม่ดูหมิ่นสามีผู้หมั่นเพียร ขวนขวายอยู่เป็นนิจ เลี้ยงตนอยู่ทุกเมื่อ ให้ความปรารถนาทั้งปวง ไม่ทำสามีให้ขุ่นเคือง ด้วยประพฤติแสดงความหึงหวงสามี และย่อมบูชาผู้ที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดย่อมประพฤติตามความพอใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้น ย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดาเหล่ามนาปกายิกา
พวกเรานั้นช่างมีบุญ ที่ได้พบตัวจริงของท่าน การที่ท่านรับคำเชิญของข้านั้นเท่ากับท่าน แสดงความเมตตาต่อเรา เราเป็นแค่ปุถุชนธรรมดา แต่ว่าท่านจะช่วย ชี้ทางสู่ความดีงามให้แก่พวกเราได้หรือไม่
จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้น สำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้น มีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยา ต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยา ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามี ควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้น ไม่ควรจะทำให้ ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยา ก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยา คือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามี มาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอ และให้ความเคารพแขกเหรื่อของสามี หากเจ้าสองคนเชื่อใจกัน เมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคน ก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกัน
อืม
พระองค์ โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิด ให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอน
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควร ควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะรู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วแล้วก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้
พุทธะ เชิญท่านฉันอาหารเถิด